ต้นแบบนี้เคยเห็นไหมนี่
เคยค่ะอาจารย์
อาจารย์โปป้ามันเป็นยาบ่อาจารย์
เคยเห็น
บ่หูนี่แหม
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
เป็น นี่แหละยาแก้มะเร็งตับระยะสุดท้าย
อะไรอันนี้น่ะ
นี่ดิ
เอ้ยกูดกูดกูด
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ซะก่อน
อันนี้นะครับพอมาถึงตรงนี้แล้วนี่ เราจะเห็นใบ เราฝ่ามือเราพอดีเลย ใบมันๆก็จะเป็นเป็นรอยจุดด่างๆเป็นรอยโรคตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตับเต่า ตับเต่าต้น ตับเต่าต้นนี้จะใช้ยังไงก็คือเอาไปแก้โรคตับ ตับแข็ง ไวรัสบี พวกเกี่ยวกับโรคตับต่างๆไขมันในตับ แก้ไข้ลดความร้อนในตับ มันก็จะเหมือนกับพวกตีพลานั่นแหละใช้ต้นนี้ต้นเดียวต้มกินแทนน้ำไปเลยก็ได้ มันจะช่วยรักษาพวกเกี่ยวกับระบบระบบภายในระหว่างตับแล้วก็ความร้อนในร่างกาย ทีนี้มองไปนู่น เบิดปัญญาเลยหลายใหญ่ครับ นั่นนะครับ
ตับเต่าเลย
เห็นไหมครับนั่นต้นใบเดียวกันเนี่ยจากต้นนี้มองไปจะเห็นใบเดียวกัน จะคล้ายกันกับต้นกระทุ่ม ต้นกระทุ่มจะอยู่ฝั่งขวามือ กระทุ่มนี่เห็นไหมดอกเยอะๆนี่คือกระทุ่ม ทีนี้ตับเต่านี่มันจะดอกห่างๆ
ขายกัน
คล้ายกันมากสองต้นนี้แยกลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
พอเราไปมองใบกระทุ่มนี่มันจะสาก
มีขนเนาะเป็นขนขน
เออเป็นสากมากกว่าอันนี้ใบมันจะมัน ดูลักษณะแตกต่างกันอย่างนี้ ทีนี้เวลาเอาไปใช้งานก็ใช้ได้เลยตั้งแต่หนึ่งกำมือ ทีนี้ส่วนผสมก็มีเห็นไหมนี่ อันนี้มุยดำ เมื่อกี้เราเห็นมุยแดงใช่ไหม
ปาด
อันนี้มุยดำ
มุยดำ
ด้านหลังจะเป็นมุยแดงอยู่ตรงนู้น
นี่นี่ มวยแดงสีแดง
นี่มุยแดง นู้นต้นหนึ่งสองต้นอยู่ตรงนู้น
อันนี้มวยดำเนาะ
อ่าเราจะไม่เห็นอย่างนี้
แดง
ทีนี้ ในตำราเราก็มี ยังโชคดีที่มีใบอยู่ใบหนึ่ง
นู่นนู่นนู่นมุยมุยขาไหมครับนั่นน่ะ
มา
หรือมังน้ำแพง
ตามมา ยูทูบเบอร์นี่ นี่ก็เป็น
มีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละอ้อ
นี่ นี่ต้นเดียวกันกับเมื่อกี้นี่ แต่ที่นี้นี่ต้นแพงนี่ ต้นแพงเห็นไหมใบเหลือเหลืออยู่ใบเดียวลักษณะของต้นก็จะเป็นอวบอวบน้ำอวบอวบน้ำเป็นข้อเป็นก้านนี่ อันนี้ต้นแพง ต้นแพงคำห้อยแพง อ่านี่คล้ายกันกับต้นสั้นต้นบักสัน ต้น เตา ภาษา แผนไทยเขาจะเรียกว่าต้นเตาต้น เอ่ออันนี้ อันนี้ต้นแพง นี่นะครับใบ ใบใหญ่ ลักษณะของธรรมชาติก็จะแตกต่างกันไป เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูตำรานี้ ดูลักษณะของ ของใบไว้ก่อน นี่ลูกลูกเล็กเด็กแดงนี่เต็มเลยนี่ตับเต่าทั้งนั้น
ปลาตับเต่ากัน
ปลาตับเต่า
เอาอยู่บ่บัดนี้
อันนี้เขาเกี่ยวอยู่ เอาถ้ารู้แล้วก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บเอาไปทำยาก็เอาไปรวมกันตับเต่า
มุยแดงมุยดำ
มุยแดงมุยขาวมุยดำแก้โรคตับ
ฟังน้ำแห้งนี่ก็ตั้งหากอยู่นะ
น้ำแทงกับ
ใส่น้ำกันใส่น้ำกันเลย
ตั้งหากกันน้ำแทง
อืม ใส่ละ
เออแม่ตัดให้หน่อย
แยกก็ได้
ครับ
เอ้าว่ามีคนแบกซอยอาจารย์มาต้นนี้ อาจารย์เอาหมดได้นี่ พี่อ้ายอีกแล้วพี่อ้ายอีกแล้ว
มา เนี่ยแล้ว